ครับสวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ครับร้านน้าเองครับกมลการยางคลองหกธัญบุรีครับอยู่ติดกับโชว์รูมมาด้าก่อนหนึ่งห้างบิ๊กซีคลองหกนะวัยรุ่นอ่า หลังจากที่น้าออกรถ มิว เอ็กซ์ ไปฮะคลิปแรกๆที่น้าทำไปปุ๊บ ออกมาวันแรกน้าก็ติดฟิล์ม Ultimate เฮ้ย Ultimate ตัวท็อปนะน้าติดเป็นตัวใสทำไมน้าถึงเรียกตัวใสครับเพราะหนึ่งคือปุ๊บจริงแล้ว Ultimate ตัวนี้ คุณภาพสูงครับแบรนด์เดียวกับติดซุปเปอร์คาร์ติดเบนซ์ติด บี เอ็ม เฮ้ยเออน้าก็เลยชอบก็เลยติดฟิล์มใสครับแต่กันความร้อนได้ดีนะ หลายคนบอกว่าเฮ้ยฟิล์มใสก็คือเฮ้ยน้ำแม่งร้อนนะน้าการันตีแล้วว่าดีแน่นอนทุกคนต้องเลือกของดีนะน้าเลยบอกเลยเพราะว่าจริงๆแล้วไอ้ตัวนี้ทำไมน้าถึงเลือกตัวใส โชว์ของน้าเล่นของข้างในเออของมันต้องเทพๆนะ หลังจากที่น้าติดฟิล์มใสไปเสร็จปุ๊บเอ้ยอุ้ยอยากได้อยาก wrap หลังคาเอ้ยทำไงดีปุ๊บน้าก็ได้ข่าวมาว่าทาง Ultimate Film มี wrap หลังคาด้วยนะตัวนี้ก็เป็นตัว Tech Wrap ครับก็เป็นแบรนด์อเมริกาครับจริงๆแล้วมีทั้งดำด้านดำเงานะแต่วันนี้น้าเลือกที่จะเป็นดำเงา คุมโทนคุมโทนนะนี่เลยครับก็ น้ามั่นใจหลายๆคนถามน้ามาว่าเฮ้ยน้ามีฟิล์มมี wrap หลังคงหลังคามาวันนี้มีแล้วครับน้าแนะนำได้เลยว่าเป็นตัวนี้นะฮะเป็น Tech Wrap แบรนด์อเมริกาของ Ultimate Film นะครับแล้วก็อีกสำหรับคนที่ไม่ชอบฝากระโปรงนะนี่เลยนี่เลยครับก็เป็นตัวเดียวกับที่น้าติดหลังคานะครับก็เป็น Tech Wrap นะครับสำหรับคนที่ไม่เอ้ยเอ้ยเปิดเปลี่ยนฝากระโปรงกลัวมันอย่างงุ่นอย่างนี้ครับตอนนี้วัฒนกรรมใหม่นะครับก็คือนี่เลยครับ เป็นตัว wrap นะนี่เลยก็เป็นสีตัวเดียวกับตัวรถนะที่น้าทำหลังคานะฮะก็จะเป็นดำเงานะมีหลายจุดนะวัยรุ่นนี่เลยสเกิร์ตหน้าหล่อว่ะ เออแบรนด์ Ultimate นี่เลยลิ้นนี่ตัวนี้หล่อๆเลยนอกจากลิ้นนะครับก็ทางอ่า Ultimate Film ก็ยังมีคิ้วนะฮะคิ้วนี่เลยครับคิ้วจริงๆแล้วคิ้วตัวนี้สวยมากนะฮะจะไม่ใหญ่ไปคุมโทนแล้วก็คือจะคุมล้อเล็กๆน่าอยู่ประมาณไม่เกินสองนิ้วนะฮะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของบันไดข้างยังมีเลยครับตัวนี้เลยนี่เลยครับบันไดข้างอ่ะตัวนี้ก็มีนะครับตัวนี้จะเป็นตัวครอบครับสำหรับคนที่ไม่ชอบคาร์บอน ชอบคุมโทนดำครอบเออสวยฮะตัวนี้เลยแล้วก็จะมีตัวด้านหลังนะครับด้านหลังก็เป็นตัวสเกิร์ตนะฮะสเกิร์ตจริงๆแล้วตัวนี้ก็สวยตัวนี้ก็สวยแล้วแต่คุณชอบครับแต่น้ามั่นใจของ Ultimate Film ครับหลังจากตรงนี้นะถ้าเกิดใครชอบก็จัดไปแต่ถ้าเกิดใครตรงปกนะนะฮะ นี่เลย นี่เลยครับก็เป็นเกรดพรีเมียมครับเกรดซุปเปอร์คาร์ที่น้าทำนะฮะตัวนี้น่าจะเป็นครอบคาร์บอนนะวัยรุ่นตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ของน้าเองนะฮะก็คือตัวนี้ เค เอ็ม Racing Shop นี่เลยครับสายซิ่งวัยรุ่นก็คือจริงๆแล้ว ตัวนี้ก็มีนะฮะเป็นตัวคาร์บอนทั้งหมดเลยนะตัวนี้ทั้งหมดเลยก็นี่เลยเป็นแบรนด์ของน้าเองแล้วก็ฝากอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวฝากระโปรงของน้านะครับฝากระโปรงทรง เอ นะฮะก็คือจะเป็นแบรนด์น้าเองนะฮะแบรนด์มาตรฐานส่งออกนะฮะเอ้ยเดี๋ยวนะฟังเสียงหน่อยเว้ย นี่เลยครับโครงสร้างการันตีครับคาร์บอนแท้เสียงต้องใสฝากไว้รุ่นไว้ด้วยครับ ครับสำหรับสองรุ่นนี้นะใครชอบทรงไหนแบบไหนก็มาหาที่น้าได้เลยครับเดี๋ยวน้ารับจบให้ น้ามั่นใจ Ultimate ครับอ่าครับผมก็สำหรับร้านน้านะฮะก็คลองหกธัญบุรีนะฮะก็ฝากติดตามเพจน้าด้วยนะฮะกมลการยางนะฮะไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนนะฮะที่น้าพูดไปนะฮะก็มาหาที่น้าได้เดี๋ยวน้ารับจบให้